ตัวแรกผมขอเริ่มเป็นน้องถุงแล้วกันนะครับ ผมจะเอารถไฟให้มาทับต้นไม้ของน้องเขานะครับ แล้วมาดูกันว่าเราจะเด็ดกิ่งไม้ของน้องเขาจากรถไฟได้ไหมครับ ตอนนี้รถไฟกำลังทับมาเรื่อยๆนะครับอ่า เดี๋ยวผมจะลองกดแบบเด็ดดูนะครับ ต้นนี้เหมือนจะทำได้โอ้แล้วก็เด็ดออกไปได้จริงๆด้วยครับ ยอดเลยครับ แล้วลูกไฟก็ดึงทะลุได้เหมือนเดิมครับ เพราะว่ารถเอ่อลูกไฟมันทะลุทุกอย่างได้อยู่แล้วครับ ต่อมาผมจะลองปาฉมวกเกตไปติดกับรถไฟนะครับ แล้วให้รถไฟมันเคลื่อนที่ดูนะครับ ว่าเราจะพาฉมวกของเราไปกับรถไฟได้ไหมครับ รอรถออกนะครับ ปาไปครับ โอ้โห แล้วมันติดแบบนี้กลายเป็น ฉมวกลอยได้กันเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาก็ถึงตัวสุดท้ายครับ ตอนนี้ผมจะเอาไอ้ตัวล้อเนี่ยครับพุ่ง เข้าใส่รถไฟดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับ แล้วก็พุ่งเข้าไปเลยครับเหมือนจะไม่ได้นะครับ เหมือนจะโดนรถไฟบีบออกมาครับ ต่อมาผมจะเอาไอ้ล้อตัวนี้นะครับ มาแข่งกับรถไฟว่าใครจะไปถึงสถานีข้างหน้าได้ก่อนกันโดยไม่กดเร่งความเร็วนะครับ ตอนนี้ยังใกล้ๆกันอยู่แต่ก็แซงไปได้อย่างง่ายดายนะครับ มีการเจอหมอด้วยอะไรครับเนี่ย มันจะถึงก่อนแบบค่อนข้างจะเร็วกว่ามากๆเลยครับ ลิงสจนสำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปครับ คลิปนี้เป็น ฮันเตอร์ปะทะ รถไฟ อี พี สุดท้ายแล้วครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวมีรายการใหม่ที่เป็นคลิปสั้นมาแทนแน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะใส่โลโก้รายการใหม่ไว้ใน ไอ จี แล้วกันนะครับ แล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ